อันนี้คำคมนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวเองนะคะ เขาบอกว่าทุกวันนี้ถ้าถามว่าเงินเดือนพอไหม ตอบได้เลยค่ะ ตอบอย่างมั่นใจค่ะ ตอบได้เลยว่าพอ เพราะพอได้มาก็หมดไปค่ะ พอได้มาก็หมดนะคะ ดูต่อค่ะ พรสวรรค์ก็สำคัญ แต่ความขยันสำคัญกว่าเสมอ กับทุกๆความสำเร็จ สุดยอดค่ะ เราต้องขยันนะคะ ขยันอดทนเท่านั้นนะคะ ถึงจะสู่ความสำเร็จ พรสวรรค์ก็สำคัญ แต่ความขยันสำคัญกว่าเสมอกับทุกๆความสำเร็จค่ะ ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ พูดคำคมไปด้วย คำคมชุดนี้นะคะ บอกว่าพึ่งคนอื่นพึ่งได้แค่ชั่วคราว ถ้าอยากจะพึ่งยาวๆต้องพึ่งตนเองนะคะ สุดยอดค่ะ พึ่งคนอื่นพึ่งได้แค่ชั่วคราว ถ้าอยากพึ่งยาวๆต้องพึ่งตัวเราเองนะคะ สุดยอดนะคะ ต่อคำคมอีกเลยค่ะ ชอบคำนี้มากค่ะ ถ้าไม่ยอมเหนื่อยเพื่อความสำเร็จ สุดท้ายก็ต้องเหนื่อยกับชีวิตที่ไม่สำเร็จอยู่ดี สุดยอดไหมคะ ถ้าไม่ยอมเหนื่อยเพื่อความสำเร็จ สุดท้ายก็ต้องเหนื่อยกับชีวิตที่ไม่สำเร็จอยู่ดีค่ะ มาดูคำคมเตือนตัวเองนะคะ เตือนเรานี่แหละนะคะ เพื่อให้มีพลังบวก มีพลังก้าวเดินต่อไปค่ะ เขาบอกว่าเก่งยังไงก็ยังพลาด ฉลาดแค่ไหนก็ยังพลั้ง ระวังก็ยังผิด เพราะชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนที่สุดนะคะ ต่อค่ะ เก่งยังไงก็ยังพลาด ฉลาดยังไงก็ยังพลั้ง ระวังแค่ไหนก็ยังผิด เพราะชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ โอเคไหมคะ อันนี้เป็นภาษาอีสานดีไหมนี่ เขาบอกว่ามันเป็นคำคมหรืออะไรก็ไม่รู้หรอกเป็นตลกตลกนะ เขาบอกว่าเผื่อใครนำไปใช้ให้มันคลายเครียด สิให้สดใสได้จังใด คนนั่งใกล้ๆนั่นบักเฒ่าบ่แม่นบักหลาว่าซั่นว่า <laughs> จะมาบอกว่าจะสดใสได้ยังไง คนนั่งใกล้ๆนี้บักเฒ่านะคะบ่แม่นบักหลานะคะสิให้สดใสได้ยังไง คนนั่งใกล้ๆนั้นบักเฒ่าบ่แม่นบักหลา เอ๊บักเฒ่า อันนี้เป็นภาษาอีสานดีไหมนี่ เขาบอกว่ามันเป็นคำคมหรืออะไรก็ไม่รู้หรอกเป็นตลกตลกนะ เขาบอกว่าเผื่อใครนำไปใช้ให้มันคลายเครียด สิให้สดใสได้จังใด คนนั่งใกล้ๆนั่นบักเฒ่าบ่แม่นบักหลาว่าซั่นว่า <laughs> จะมาบอกว่าจะสดใสได้ยังไง คนนั่งใกล้ๆนี้บักเฒ่านะคะบ่แม่นบักหลานะคะสิให้สดใสได้ยังไง คนนั่งใกล้ๆนั้นบักเฒ่าบ่แม่นบักหลา เอ๊บักเฒ่า คำคมอันนี้ กระแทกใจมากเลยชอบมากเลยทำให้เรามีพลังต่อนะคะ ถ้าไม่รู้จักเราดีอย่าการันตีว่าเราชั่ว และอย่าเอาเรื่องราวเราไปพูดมั่วๆเพราะคนที่ดูชั่วอาจเป็นคุณก็ได้นะสุดยอดเลยนะคะไปพูดเรื่องของคนอื่นนี่ไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นคนไม่ดีอยู่แล้วถ้าไม่รู้จักถ้าไม่รู้จักเราดีอย่าการันตีว่าเราชั่ว และอย่าเอาเรื่องราวของเราไปพูดมั่วๆเพราะคนที่ชั่วอาจเป็นคุณก็ได้นะคะ